ข้าวเจียง มีหอยจุลีน้ำ เดี๋ยวแม่เจ้ากินใหญ่จ้ะ
แก้ว
เยอะพวกเรา เดี๋ยวจะใหญ่
แก้ว
กินข้าวเที่ยงน้ำกันด้วยจ้า ปลาหมึก กินปลาหมึก กับข้าวกับปลาหมึก ก็ใหญ่
แก้ว
เยอะพวกเรา นี่ก็หอมแล้วหอมใหญ่ที่ตะกุ้งกับบึกเนาะ จะกินได้อยู่
น้ำเนี่ย ไอ้บุญไหน
ก็ใหญ่
แก้ว
ก่อน แล้วเจ้าชอบกุ้งเนาะกินแต่กุ้งเอาเนาะเพราะว่ามันมีแก้ว
มีกุ้งหมึกหอยด้วยจ้าเจ็บๆเลยจ้ะเพื่อน
แก้ว
เยอะพวกเรา เดี๋ยวเจ้าหมาเนาะ ที่ปลาหมึกคือกุ้ง มีหอยเชอรี่ อร่อยแซ่บๆน้ำกันเด้อ กินข้าวเที่ยงน้ำกันด้วยจ้า ปลาหมึก กินปลาหมึก กับข้าวกับปลาหมึก ข้าวหอมใหญ่ที่ตะกุ้งกับบึกเนาะ จะกินได้อยู่
น้ำเนี่ย ไอ้บุญไหน อุ้ยคืนไม่ได้เลยอ่ะ
ไข่ปลาหมึกจ้ะไข่ปลาหมึก กินเนี่ยไข่มัน กุ้งหอยกุ้งหอย
โอ้เหนียวลง
ตำตุ่มนกเป็นสองตั้มอื้อแบบนี้ ทำยังไง กินแบบแบบจะกินไข่เพราะว่า ก็บ่มีเกี่ยว กินแบบเด้อ น้ำกันข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ปลาหมึก กินข้าวเที่ยงน้ำกันด้วยจ้า ปลาหมึก กินปลาหมึก กับข้าวกับปลาหมึก ตัว
อะไร
ข้าวเที่ยง
แก้ว
ฝนนะ
กุ้งหอยกุ้งหอย
โอ้เหลือบลง
ตำตุ่มนกสองตั้มอื้อแบบนี้ ทำยังไง กินแบบแบบใหญ่
จ้า
แล้วไม่หอมลูก ไม่หอมไม่หอมดิ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ไปอีกแก้ว
เยอะกว่าเรา
เฮียลูก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวชอบกุ้งเนาะกินจะกุ้งของน้องมามันมีแก้ว
ไม่พออ่ะ
มีกุ้งหมึกหอยด้วยจ้าแซ่บๆเลยจ้ะเพื่อน
ความลูก
จะกินไข่เพราะว่า ก็บ่มีแก้ว แซ่บเด้อ น้ำกันข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ปลาหมึกเจียวหมานเนาะ ที่ปลาหมึกคือกุ้ง มีหอยเชอรี่ อร่อยแซ่บๆน้ำกันเด้อ
อุ้ยคืนไม่ได้เลยอ่ะ
ไข่ปลาหมึกจ้ะไข่ปลาหมึก กินเนี่ยไข่มัน จะกินไข่เพราะว่า ก็บ่มีแก้ว แซ่บเด้อ น้ำกันข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ปลาหมึก กุ้งหอยกุ้งหอย
โอ้เหลือบลง
ตำตุ่มนกสองตั้มอื้อแบบนี้ ทำยังไง กินแบบแบบใหญ่
จ้า
แล้วไม่หอมลูก ไม่หอมไม่หอมดิ
ขอบคุณค่ะ
ต้องหัวใหญ่กินแต่กุ้งกับบึกเนาะ มันจะกินได้อยู่
เดี๋ยวไม่เอา
ไม่รู้
ไอ้บุญไหน
เออ
ว่าคุณผม คุณผมวะ คุณผม
กินแล้ว พ่อจ๋า
ไม่ค่อยสั่ง
ตักข้าวตักตำส้มมาให้หนูหน่อย
เดี๋ยวหมานเนาะ ที่ปลาหมึกคือกุ้ง มีหอยเชอรี่ อร่อยแซ่บๆน้ำกันเด้อ นี่ก็ขอ
อุ้ยคืนไม่ได้เลยอ่ะ
ไข่ปลาหมึกจ้ะไข่ปลาหมึก กินเนี่ยไข่มัน
อุ้ยคืนไม่ได้เลยอ่ะ
ไข่ปลาหมึกจ้ะไข่ปลาหมึก กินเนี่ยไข่มัน นี่ก็ขอ ข้าวเจียง มีหอยจุลีน้ำ ถึงว่าเจ้ากินใหญ่จะกินไข่เพราะว่า ก็บ่มีแก้ว แซ่บเด้อ น้ำกันข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ปลาหมึกกินส้มตำด้วย ตำส้มตำส้ม
ข้าวสีชมพูมาแถวให้หนู
ตำส้ม
ป้าชมพู
ตำ
อ่ะ ไปอีกแก้ว
แก้ว
เยอะกว่าเรา
เฮียต้อง
นี่ก็ของ
ว่าคุณผม ผมว่า ผม
กินแล้ว พ่อจ๋า
เคยสั่ง
ตักข้าวตักตำส้มมาให้หนูหน่อย
แค่นี้เนาะขอบคุณมากๆจ้าที่รับทุกคุณได้เดี๋ยว เดี๋ยวขอกินต่อก่อนยังไม่อิ่มเนาะ
ไม่มีข้าวให้ไก่กันเลย
ค่ะ ผมแก้มเขามาก็คือปลาหมึก เดี๋ยว ไอ้ปลาหมึก
ตักตำส้มมา
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไม่เดี๋ยว
โอ้ถามมาเลย
โอ้โห หัวใหญ่จะกุ้งกับบึกเนาะ จะกินได้อยู่
น้ำเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้บุญไหน
ข้าวเจียง มีหอยจุลีน้ำ เพื่อเจ้ากินใหญ่เจ้าหมานเนาะ ที่ปลาหมึกคือกุ้ง มีหอยเชอรี่ อร่อยแซ่บๆน้ำกันเลย บักหัก ผมแก้มเขามาก็คือปลาหมึก อยากไปกินส้มตำด้วย ตำส้มตำส้ม
แถวแห้ง
ตำส้ม
ก็ยังพวกนี้
ตำ ไอ้ปลาหมึก
ตักตำส้มมา
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไม่เดี๋ยว
โอ้ถามมาเลย
โอ้โห บักหัก ผมแก้มเขามาก็คือปลาหมึก อยากไปกินส้มตำด้วย ตำส้มตำส้ม
แถวแห้ง
ตำส้ม
ก็ยังพวกนี้
ตำจะกินไข่เพราะว่า บ่บ่มีเกี่ยว กินแซ่บเลย น้ำกันข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ปลาหมึก กุ้งหอยกุ้งหอย
โอเค
ตำตุ่มนกสองตำอื้อแบบนี้ ทำยังไง กินแบบแบบก่อน แล้วเดี๋ยวชอบกุ้งเนาะกินจะกุ้งกับน้องมามามีแก้ว
มีกุ้งหมึกหอยด้วยจ้าเจ็บเจ็บเลยจ้าเพื่อน
ตัวใหญ่
จ้า
แล้วไม่ถามลูก
ตัวใหญ่
จ้า
แล้วไม่ถามลูก
ข้าวเจียง มีหอยเชอรี่น้ำ เพื่อจะกินใหญ่จ้ะ ข้าวเจียง มีหอยเชอรี่น้ำ เพื่อจะกินใหญ่ กินข้าวเที่ยงน้ำกันด้วยจ้า ปลาหมึก กินปลาหมึก กับข้าวกับปลาหมึก กินข้าวเที่ยงน้ำกันด้วยจ้า ปลาหมึก กินปลาหมึก กับข้าวกับปลาหมึก มะขาด ผมแก้มเขา ก็กินปลาหมึก